ว้าว ซีเกมส์ 2025 จบแล้วครับ จบแบบโล่งใจ ไม่ใช่โล่งใจเพราะประทับใจนะ แต่โล่งใจเพราะไม่ต้องทนดูต่อ พิธีปิดที่ราชมัง รองนายกขึ้นเวที แล้วพูดว่า ผมขอเปิดการแข่งขัน ทั้งที่นี่คือพิธีปิด ประโยคเดียวสรุปงานทั้งงาน มั่วตั้งแต่ต้นยันจบ 12 วันที่ผ่านมา นักกีฬาไทย แบกประเทศ กองเชียร์ แบกบรรยากาศ แต่ฝ่ายจัดแบกระบบไม่ไหว แข่งไป 80% เพิ่งรู้ว่าจับคู่ผิด กราฟิกสลับประเทศ มอบเหรียญไม่มีธงชาติ นาฬิกาจับเวลา ดันไม่จับเวลา ผมถามจริง ๆ นาฬิกามีหน้าที่อะไร แสดงเวลา แค่นี้ยังทำไม่ได้ แล้วจะไปจัดมหกรรมกีฬาได้ยังไง แล้วพอประชาชนวิจารณ์ กลับมีประโยคนี้โผล่มา คนไม่ได้ทำงานไม่มีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์ ฟังแล้วมันหดหู่ครับ เพราะเงินที่ใช้คือเงินภาษีของทุกคน ทำดี คนชม รับ ทำพัง คนด่า ห้าม แบบนี้ไม่เรียกผู้นำ เรียกว่าเจ้าของเวที สุดท้ายผมอยากถามคุณคนดู ถ้าเงินภาษีคุณถูกใช้กับงานที่ห่วยแบบนี้ คุณยังคิดว่าไม่มีสิทธิวิจารณ์อยู่ไหม หรือจริง ๆ แล้วสิทธิวิจารณ์ คือหน้าที่ของคนที่ยังรักประเทศนี้อยู่